วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง MGZS ตัวเก่า แล้วก็ New MGZS ตัวใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับ มาดูกันว่า สอง รุ่นนี้นะครับ รุ่นไหนนะครับที่น่าเล่นและน่าซื้อมากกว่ากัน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เราจะมาพูดถึง MGZS ตัวเก่าก่อนนะครับ มันดีกว่าตัวใหม่ยังไงนะครับ สิ่งที่มันดีกว่านะครับ ไม่ใช่ตัวรถหรือออปชันนะครับ หรือสมรรถนะตัวรถ ซึ่งตรงเนี้ยตัวใหม่ยังไงก็กินขาดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันดีกว่าตัวใหม่ก็คือ หนึ่ง ส่วนลดเยอะกว่านะครับ สอง ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของตัว MGZS ตัวเก่าเนี่ยมันมีทำมันสามารถทำฟรีดาวน์ได้ และลูกค้ายังได้ชุดแต่งรอบคันด้วย นั่นคือสิ่งที่มันดีกว่าตัวเก่า โอเคนะครับ New MGZS ตัวใหม่อย่างที่ผมบอกครับว่ามันมีข้อที่เหนือกว่า MGZS ตัวเก่าอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเลยที่พิเศษมากคือเขาเพิ่มมาแค่หมื่นหนึ่งนะครับ แต่ความคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะตัวรถ เกียร์ใหม่ ออปชั่นใหม่นะครับ แถมระบบความปลอดภัยเพิ่มมาอีกตั้งหลายตัว อย่างที่ผมบอกว่าข้อนี้คือข้อดีที่ ดีกว่าตัวเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงก็น่าซื้อกว่าก็คุ้มกว่าครับ ลองตัดสินใจดูครับว่าเราชอบตัวเก่าหรือตัวใหม่ แค่ว่าตัวใหม่เนี่ยส่วนลดยังน้อยนิดนึงนะครับ แต่ยังสู้ตัวเก่าไม่ได้ ยังไม่สามารถทำฟรีดาวน์ได้นะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างตัวเก่าและก็ตัวใหม่ครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ควรซื้อรุ่นไหนดีนะครับ ถ้าเป็นผม ผมจะแนะนำลูกค้าให้ซื้อเป็นตัวเก่าดีกว่าครับ เพราะว่า หนึ่ง ตัวเก่านะครับ ใช้เงินน้อยกว่า สอง ผ่อนน้อยกว่านะครับ สาม มันมีความคุ้มค่าในเรื่องของอ่าส่วนลดเยอะนะครับ ได้ชุดแต่งรอบคันนะครับ แต่ถามว่าตัวใหม่น่าซื้อไหมจริงๆตัวใหม่ก็น่าซื้อนะครับ เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นโฉมใหม่เนาะสอง มันเพิ่มเงินมาแค่หมื่นเดียวนะครับ มันเพิ่มราคาจากตัวรถมาแค่หมื่นเดียว แต่ได้ออปชันที่มันเหนือกว่าตัวเก่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้านะครับ พอใจกับตัวเก่าหรือตัวใหม่นะครับ อยู่ที่เราชอบเลยนะครับ ถ้าอยาก save เงินในช่วงนี้นะครับ สถานการณ์ช่วงนี้ตัวเก่าแนะนำมาครับ เพราะว่าฟรีอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวใหม่ต้องใช้เงินอยู่แล้วครับผม อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจได้เลยครับผม ไปคือรายได้เท่าไหร่นะครับ สามารถซื้อรุ่นนี้ได้บ้างนะครับ จริงๆอ่าไม่ว่าจะเป็น MGZS ตัวเก่าหรือ MGZS ตัวใหม่นะครับ ขอแค่รายได้ลูกค้านะครับ แค่ หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เป็น สอง เท่าของค่างวด ส่วนรายได้ถ้า หมื่นห้าพัน แล้วอ่ามันยังไม่พอเขาเรียกว่าอะไรยอดผ่อนที่มันยังไม่เป็น สอง เท่า ผมแนะนำให้เป็นกู้ร่วมนะครับ ที่มาเพิ่มไม่ได้เข้ามาครับ ตรงนี้ก็คือสามารถออกรถได้แล้วครับครับ ถ้าให้ผมแนะนำระหว่าง MGZS ตัวเก่ากับ MGZS ตัวใหม่นะครับ รุ่นไหนนะครับที่ผมแนะนำจริงๆ ผมแนะนำทั้งสองรุ่นเลยนะครับตีทั้งสองรุ่นนะครับ แต่อยู่ที่ว่าลูกค้านะครับพึงพอใจรุ่นไหนมากกว่า บางคนชอบออปชั่นแบบเยอะๆ แบบตัวใหม่เงี้ยมันก็น่าเล่น เพราะว่ามันได้เกียร์ ซี วี ที แปด speed เข้ามา แต่ MGZS ตัวเก่าเนี่ยหนึ่งเลยมันประหยัดงบนะครับ มันถูกนะครับ แล้วก็มันผ่อนถูกกว่ารุ่นรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันได้หลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ อยู่ที่ว่าเราพึงพอใจกับรุ่นไหนมากกว่าครับ รุ่นเก่าก็ดี รุ่นใหม่ก็ไม่น้อยหน้านะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยว่าชอบรุ่นไหนครับผม โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับสำหรับ MGZS ตัวเก่าก่อนละกันนะครับโปรโมชั่นของ MGZS ตัวเก่านะครับตอนนี้เลยนะครับฟรีดาวน์ทุกรุ่นนะครับพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเลยครับส่วน New MGZS ตัวใหม่ สองพันยี่สิบ มีโปรโมชั่นคือตอนนี้นะครับสามารถขับฟรีได้ เก้าสิบ วันเลยนะครับหรือว่าถ้าลูกค้ามาตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งพรบพื้นฐานทั่วไปเลยครับที่ลูกค้าจะได้เข้าไปนะครับผมนี่คือโปรโมชั่นที่เรามีระหว่างรุ่นเก่าและรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็คุ้มเงินรุ่นใหม่ก็เพิ่มเงินนิดนึงนะครับแต่ก็คุ้มค่าทั้งสองรุ่นนะครับผม โอเคครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ถ้าสนใจรถรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น MGZS หรือรถรุ่นอื่นๆไม่จำเป็นต้องว่าต้องเป็น ZS อย่างเดียวนะ MG สาม Xtender นะครับ วี แปดสิบ หรือ ZSEV เอช เอส นะครับรุ่นไหนก็ได้นะครับที่สนใจนะครับหรืออยากได้ความรู้ข้อมูลที่แบบว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันต่างกันยังไงรุ่นนี้มันพิเศษยังไงมันดีกว่ายังไงนะครับถ้าลูกค้าชอบรุ่นนี้บอกผมเลยเดี๋ยวผมอธิบายให้ว่าเป็นยังไงครับคุยกันเป็นชั่วโมงก็ได้ครับผมอย่างที่ผมบอกว่าอย่างน้อยให้ลูกค้าครับได้รู้ก่อนว่ารถรุ่นนี้มันดีอย่างนี้นะเราชอบแบบนี้นะและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืม test drive นะครับรถทุกคันที่เราจะซื้อออกจากที่นี่นะครับผมแนะนำเลยต้อง test drive ก่อนถ้าไม่ test นะครับผมมองว่าบางทีเราชอบก็จริงแต่พอเราได้ได้ได้ลองสัมผัสเครื่องยนต์แล้วอาจจะไม่ชอบก็ได้มันอาจจะแรงเกินไปหรืออาจจะอืดเกินไปอันนี้อยู่ที่ลูกค้าเลยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมติดต่อมาหานนท์นะครับเดี๋ยวนนท์จะทิ้งข้อมูลไลน์ไว้ด้านล่างทั้งหมดเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีตามช่อง YouTube ของนนท์ด้วยนะนนท์จะทิ้งไว้ข้างบนนะครับก็จากนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะโอเคนะครับสวัสดีครับ
คน